และนี่คือการเปิดอาหารที่
พิสดาร
แสนจะอร่อยเอานี่เอาไปก่อนบังวิวเหลือเกิน
เอา
ไหนไหนไหนมาดู
นี่ครับ
ตัวใหญ่น่าดูเลย
เขากินสดก็ตัวเท่านี้แหละ
จิ้มอันนู้นจิ้มช่องสุดท้าย
อันนี้นะครับคนตกอยู่ทางนี้นะครับ
อันนั้นนะ นี่ครับ
จับยังไงจับไงจับหัว
จับนี้ดิอันนี้ยัดเข้าไปที่หมดให้ตัวหมดตัวเลยนะ
ลื่นว่ะ
จิ้มอันนี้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 
ยี่แม่งลื่นว่ะ
จิ้มแรงๆ
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกครับ
กินทั้งตัวนะอย่ากัดนะ
เอา
กลืนไปเลยเหรอฮะ
หมายถึงว่ายัดเข้าไปทั้งตัวแล้วเคี้ยว
อ๋อ
อย่ากัดครึ่ง
โหจิ้มนานอ่ะมันจะตายแล้วเนี่ย
เอา
เร็วฮึบ
เป็นไงฮะ
กรึบกรึบหรือว่าเนืด
นี่อร่อยว่ะ
หรือว่าเนืดหรือว่าไงฮะ
อร่อยมากครับ
มันสดมันไม่คาว
คนตกอยู่นี่
จริงเปล่า
มันตกที่นี่ครับนี่อยู่ในขวดนี้มีอีก
ลอง ฝนตกงั้นลองกินบ้างดิ
ไม่เอาเบื่อแล้ว
นี่เบื่อแล้ว
อร่อยมาก
อยากกินพวกไข่เจียวอะไรเงี้ยครับ
สุดยอด ทำ
<laughs>